วันนี้เราก็จะมา
ดังๆแน่
วันนี้เราก็จะมากินมาม่านะครับนี่มาม่า no sponsor นะครับแล้วก็ขนมปัง ไม่บอกยี่ห้อผมก็ไม่เพื่อนมาแนะนำให้ดูอีกหนึ่งคนมาดูกันฮะนี่ฮะ นี่มันก็จะขี้แอกหน่อยนะฮะ มากินเลย ก็ยังไม่พูดมากเท่าไหร่ก็จะกินเลย กูมักรสนี้ไหมมึงกินรสนี้นะ
ได้หมดครับ
เขาจะกินมาม่าก่อนนะครับค่อยไปกิน ขนมปังนะครับ
ใครนี่ก็เอาเนาะ มาเปิดพร้อมกันมาเปิดพร้อม หนึ่งสอง
ของกูไม่มีเสียงเลยโอ้ เห็นน้ำมันนี่ไหม อ๋อปลาบอน มึงไม่ปรุงเลยเหรอ ผมขอปรุงก่อนนะครับ โอ้ไปเลย
อืม
<laughs> คลิปนี้ขอ ไม่ขออะไรมาก
ผู้ติดตาม
ขอสัก20ผู้ติดตามแล้วกัน ลืมกดไลค์กดแชร์พวกผมด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ASMR นะ มา เดี๋ยวได้เที่ยมาก มือก็ ดูดิมือผมสะอาดจัด
กินแบบบานๆนะครับ
กินแบบบ้านนอกแห้งแมง
โอ้วิวข้าวก็สวยกันนะเนี่ย ไม่ยินเสียงเขาตอนเสียงลม
ขอไปเสียงลมเลยฮะลมโคตรแรงอ่ะ มันเข้าหน้าหนาวแล้ว กูแดกโคตรเหี้ย
อันต่อไปเลยนะ มาม่าไม่ค่อยอร่อยปานไหน
เบื่อมาม่าแล้ว เอาไป
ไปก็ได้แผ่นแล้วก่อน
เอาเหรอ
มีหน้าไหมนะ ไม่มีสปอนเซอร์ขอสปอนเซอร์เข้าหน่อยนะ
นี่มันเสียขนมปัง
อะไรจับยับ
เสียอะไรจับยับ
ผมบอกแล้วคืออะไรจับยับ
แบบปากโต๊ะอ้วย เดี๋ยวกอบเขา คนบ้าน
ใครอยากดูว่าแต่งงานศพคอมเมนต์มา
ใครอยากไปดูกินทอดไก่งานศพสไตล์แบบวันว่างๆนะฮะ เอ้ยว่าสไตล์แบบวันบ้าๆนะครับ ก็เต็มระบบนะครับใครอยากดูก็ ถ้าเกิดคลิปนี้ถึง1ไลค์ ผมจะไปทำให้ดูทอดไก่งานศพ
ไร เรามาเผื่อหนึ่งไร
ค้างรั่วสัตว์ กบเขาอีกละ อันนี้ก็ no sponsor นะครับ <laughs> ถามว่าทำไมถึงทำกับหัว no sponsor <laughs> มันตลกตรงไหนวะ เป็นที่สองนะคะ กึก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  มาม่า เฮ้ย
เฮ้ยปลา
จบอุ้ย
ปลาบ่เฮ้ยตัวใหญ่บ่
อู้ตัวแบบไง
บ่
แล้วมีขนมปังพอดีเลยท่านผู้ชม
เออบอกเขามีนมปังนี่เบ็ด
เบ็ดนะครับเราก็จะใส่เบ็ดให้ดูก่อนเฮ้ยเดี๋ยวผมขอออกกล้องก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
เท่ากับทายไปแล้วต้องงู เมื่อกี้ผมเจอนะจากASMR กลายเป็นใส่เบ็ดนะตอนนี้
อะไรเนี่ย
นี่เนี่ย เอามองนี่มองเดินเดินนี่
เดี๋ยว ปลากินอยู่หรอ
ได้ยินไหมครับผมซื้อไม้ตัวนี้มันนะ หนาวแหงครับปีเข้าปีนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ก็อย่าดราม่านะครับเดี๋ยวผมจะปิดไว้ นี่ตกกว้างๆ
ใครโลกสวยก็ไม่ต้องดูครับกดออกไปได้เลย มันนี้ไม่ใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง นี่ครับเขาก็หย่อนลงไปแล้วเห็นไหมฮะ
อ๋อหย่อนลงไปนั่นนะป้าไปกินต่อ อ้าว
อ้าว
ไปนั่งเป็นโซเฟอร์ก่อนมึงอ่ะ
กล้องไม่โฟกัสไอ้สัตว์ มาผมก็จะกินเลยผมก็ไม่รอแม่งแล้วไอ้สัตว์
แบบนี้นะเอาเด้อ
เฮ้ยปลาตอด
ไป
สามตอนหนึ่งเอาเลยมาครับแล้วไปกินกันต่อ
นั่ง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 
มันต่อยมันต่อย
ล่ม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 
เอาบ่
เออเดี๋ยว มันออกมืดๆมึงต้องอยู่ซื่อๆก่อน
เหมือนกูไม่เต็มอ่ะ
อ๋อรู้แล้วละเดี๋ยวผมขอตัดไปอีกภาพหนึ่งก่อนนะครับ
โอเคครับตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วไอ้เชี่ยแม่ง ไม่กูแบตหมดเอ้ยไม่ใช่ โทรศัพท์กูแบตหมด แล้วก็เจอกบด้วยตอนนี้ผมว่าผมจะเอามากินกับมาม่า รู้สึกว่าผมไม่มีปัญญาจับโอเคตอนนี้เราก็มี ผีบ้าข้างทางตอนไหนก็ไม่รู้ กูให้มึงแผ่นสุดท้าย กูแดกหมดแล้ว
มาอิ่มละดังเกินเนาะ
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้เครื่องนั้นเอาไว้
นี่
เอาไปใส่เบ็ด
แม่น
อยู่ขอมัน
เออขอบ้านพ่อมากิน
แล้วก็มีม้อยๆอยู่นะฮะแล้วเกลือม้อยๆอยู่แล้วก็จะกินม้อยๆให้หมดกันเลย งมงมงม ขอไปด้วยนะครับ บวกตรงนี้มันเป็นบวกปลาปะ ที่บางว่ามีบ่ ผมขอไปย้ายเบ็ดก่อนนะ
อันนี้ก็ไม่สปอนเซอร์นะผมก็ปิดไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ย
เออตอดสวยโอ้
เอาใส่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 
โง่
กบตายว่าตายอยากว่าได้ใส่มาเป็นเจ้าโบกันเลยไปกูโถ
เบิ้งกูเบิ้งกูเบิ้งกู
มึงกูขอกูขอ
มึงมาถ่าย
ขอนะเพื่อน
แป๊บนึงมานึงแป๊บนึงมานึงแป๊บนึง
แล้วครับ
ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูการใส่อันนี้นะ
เบ็ดกบ
เบ็ดกบนะ
เราเอาขนมปังมาใส่เบ็ด เนี่ยเรามาดูกันเห็นอยู่เป็นบ่ ดูนะดูนะ
ก็ไม่โฟกัสเลย เออเห็นละ
ตอนไหนวะ เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเอาแล้วครับเจ็บแบงโอ้โห
เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ถ้าอยากได้ก็ติดต่อแล้วนะครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้บักกูเอ้ยกูบอกแล้วต้องเป็นกู เดี๋ยวให้มันขึ้นมาใหม่ก่อน
รอ ใส่ไว้ห้องใส่ไว้ เหลือใครเหลือขนมปังไหมยังเหลืออยู่
เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปที่นี่นะครับ ตอนที่ปลายังตอนที่กบมันมานะครับเดี๋ยวผมจะใส่ร้อนนะ ไปกันโอ๊ย ไปกัน